โอ้โห ตรงอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละ นี่ พระอาทิตย์ก็ตกตั้งแต่ part ที่แล้วซะด้วย เอาละฮะ ก็กลับมาพบกับผมอีกคนเดิมอีกเช่นเคยผม Setsuna Kawaguchi นะฮะ กับเกม Unturned part ที่ สิบเจ็ด ครับผม ใน map คูเวตสอง ซึ่งตอนนี้กำลังหาของอยู่เลย เพราะอะไรนะเหรอ หนึ่งเลย ขอถ้ามีของไว้ป้องกันตัวของดีๆไว้ป้องกันตัวก็จะดีมากเลยล่ะสอง อยากหาของกินอยากหาพวกน้ำกินด้วยเพราะอะไรนะเหรอ ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำให้กินแล้วอะโธ่ ที่นี่ก็มีแต่ซอมบี้โอ๊ยอย่าตามกูมาเลิกเดี๋ยวสามสี่แล้วไป ออกไป ไปออกไป ออกไปจากโอ้โหนี่ โดนไม่ทันไหนก็โดนตบจนตายแล้ว พันแผลหน่อย นี่ แก้วแตกไอ้ขวดแก้วแตกนี่คงไม่ค่อยมีประโยชน์มากเท่าไหร่เพราะอะไรนะเหรอ ใช้แล้วพังง่ายสิโธ่ อี สงสัยต้องหาน้ำแล้วล่ะ โตแส้ก็แส้ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหม แต่ก็ต้องนั่นก่อนแต่ก็ต้องหาน้ำตอนตอนนี้หิวน้ำมาก หิวน้ำจิบหายเลย อึบอึบ อึบอึบ เอ้ย เสื้อผ้าเอาไปทำเอาไปย่อยก่อน เอาเป็นเอาเป็นได้เอาเป็นแรก เพราะเราจะทำผ้าอีกแล้วสินะ เอาละของกิน Energy Bar มีหน่อยก็คงดี ตรงนี้ล่ะ มีของไหม ในนี้มันต้องมีของที่เราต้องการจะใช้ bandage เอามาทำเป็น dressing ผ้าเดรส เชือก เอามาย่อยเป็น ก็เป็นผ้า ยุบ ย่อยเป็น dressing ย่อยเว็บ แล้วก็ ย่อยไปด้วยเลย เอาเป็นผ้าอย่างเดียว เอาเป็นผ้าเอาเป็นผ้าพันแผลอย่างเดียว อืม ใช้ได้แล้วก็ตรงนี้เชือกอีก แล้วก็เอามา อีกครับผม ได้แล้วผ้า dressing อีกแล้วครับท่าน แล้วเราจะหาน้ำแต่ไหมเนี่ย โถย ข้างบนนี้มีอะไรต้องรอดูกัน ไม่มีซอมบี้นะขอบคุณครับไม่มีซอมบี้จริงๆครับผมครับผม แถมตรงนี้ก็จะมืดแล้วด้วยแต่ไม่รู้ว่าแถวนี้แต่ว่าตอนนี้มันอันนี้พระจันทร์จะเต็มดวงเปล่าถ้าพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็ชิบหายแน่ๆ ชีวิตเรานั่นแหละจะชิบหาย ตรงนี้มันฝรั่งเน่าไม่เอา ตรงนี้บันไดให้ขึ้นไปแต่ไอ้นี้ตรงนี้มันโคตร hardcore เออโอ้ยอือหือ อือหือ กระดูกหักอีกแล้วตู เล็กช่วยด้วย ดามขาหน่อย เอ้ยจะมีเหล็กอีกเซตหนึ่ง คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ตรงนี้มีซอมบี้ไหมไม่มี มะเขือเทศเน่า มันฝรั่งเน่าอือหือเน่าหมดแผ่นไม้สองคูณสี่เอาไปฟาดซอมบี้หน้าก็ไม่แหกหรอก แต่ตอนนี้เราต้องการอะไรนะเหรอน้ำเราต้องการน้ำน้ำเรายี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว นั่นไงล่ะน้ำตูแม่งเอ้ย อี งานนี้ก็ต้องทำอะไรมาก ก็ก็แค่ก็แค่ตีซอมบี้ up skill up skill เกี่ยวกับการแก้การแก้เกี่ยวกับการลดการใช้พวกนะพวกของกินก็ก็พอละ เฮ้ยเพราะไม่งั้นเราจะไม่รอดจากที่นี่เพราะอะไรเพราะ map นี้มันแตกต่างจาก map อื่นเอาละขอบคุณมากที่ drop ขวานมา ตูจะจะได้ใช้ขวานแทนสักที เพราะตูจะได้ย่อยเท่า ได้ย่อยไอ้ไม้เบสบอลเอาไปซ่อมโต๊ะขวานงั่งๆและเอาไปใช้ แบบฟาดหน้าแหกได้สักที เอ้ยพี่ มารับขวานจามหน่อยครับพี่อย่ามาเข้ามา แบบนี้มันแตกต่างจากแบบอื่นก็ตรงที่หนึ่งเลย หนึ่งเลยนะ พอยเราได้พอยเราได้แค่หนึ่งพอยเอง ไอ้ซอมบี้นี่อืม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 นายจ๋าต้องการอะไรนายจ๋าอย่ามากัดคอยนะนายจ๋า ที่นี่มันที่นี่มันเกรซอาหรับนายจ๋าโอ้ย อุ๊ยขนม ถ้าสมมติก็ยังเอาเพราะไม่เน่าไม่เสีย อันนี้ย่อย อ่ามีเหล็กดามขาวไว้แล้ว แค่เขาต้องการน้ำน้ำไม่มีเหรอมีแต่ของกินเนี่ยโถ่เอ้ย ขอน้ำหน่อยครับที่นี่ไม่มีน้ำนะครับเน้นน้ำก็ต้องหาที่อื่นโถ่เอ้ย ปั๊มก็มีแต่ซอมบี้ระเบิดก็มีเช่นกันอย่าเข้าใกล้เด็ดขาด เอาละพอยน่าจะยังไม่เยอะพอ ขอโทษครับ ขอโทษครับ แถวนี้มันปลอดภัยไหมครับจะได้หาน้ำสักทีสักที อย่าหันมาหาตู ออกไปออกไป ออกไป โอ้โหตกใจหมดเลยออกไป เฮ้ย เลือดก็เหลือห้าสิบหกแล้ว น้ำก็ตูยังมาหาหาไม่ค่อยได้ ก็สมแล้วนะที่เป็นแบบทะเลทราย น้ำก็เลยคงหายากมากๆแน่ๆ ออกไปเลยนะพวกซอมบี้อย่ามาอยู่แถวนี้เพราะตูไม่เพราะตูไม่อนุญาต โอ้เองออกไปเลย นะออกไป นั่นแหละดีมาก น้ำมันน้ำมันก็ยังมีอยู่ ก็นะแมปนี้ก็อ้างอิงก็อ้างอิงมาจากแผนที่แผนที่พวกแผนที่พวกอาหรับจริงๆนั่นแหละก็คือ น้ำน้อยแต่แดนแต่เป็นดินแดนน้ำดินแดนดินแดนที่เต็มไปด้วยเต็มไปด้วยใต้ใต้น้ำมัน เฮ้ยเฮ้ย อานายจ๋าตามมาทำไม ตามมาทำไมโถ่ยอือหือ ได้เป็นครั้งแรก ไม้ถูพื้นเอาไปทำเป็นไม้ปาล์มแล้วไม้ปาล์มทำอะไรได้ ไม้ปาล์มทำอะไรได้ต้องดูก่อนครับผมน้ำ ไม้ปาไม้ปาล์มไม้ปาล์มทำอะไร ทำเกราะได้ ไม้ปาล์มอยากให้ไม้อยากได้ไม้ปาล์มทำ อยากได้ไม้ปาล์มทำไปทำเป็นน้ำจังเลย ไม้ปาล์มในไม้ตามเป็นไม้ปาล์มเป็นของที่มีอยู่เป็นของที่มีอยู่ในเฉพาะแบบนี้นะฮะ สามารถทำได้หลายอย่างเลยล่ะ แต่ก็นะ ใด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 ล้วนไม่ใดใดมีประโยชน์ล้วนไม่เท่าไม่เท่าน้ำเพราะน้ำเป็นปัจจัยหลักในการดำเนินชีวิต ถ้าขาดมันไปเราก็ต้องตายอยู่ดี อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ตอนนี้ต้องในตอนนี้ แต่ตอนนี้น่ะเหรอฮะในตอนนี้น่ะเหรอก็ตามนั้นแหละหาน้ำก่อน เพราะงั้นเอาไม่งั้นเราจะตาย ตายแล้วไปไหนตายแล้วไม่ได้ไปไหนก็อยู่ตรงนั้นที่เดิม ฮึบ เอาละได้สักที แล้วก็ เชือกชุดตรงนี้ ย่อย ย่อย มีผ้าอันนึงไว้กระเป๋าครับกระเป๋าขอบคุณครับกระเป๋า มีกระเป๋าใช้สักทีในตอนที่น้ำมันจะหมดเนี่ยนะ อึบ มีผ้าไหมมีเศษผ้าเหลืออยู่ไหมมีเหลืออยู่ ย่อยแล้วก็ซ่อมแซมได้แล้วครบแล้วเอาของใส่เปียบ คึบ ของใส่เปียบ ในเสื้อก็มีแต่พวกแบนเดดเท่านั้นแหละ เดซิ่งโคตรเยอะเอาไว้ใช้แก้ตอนตอนที่ตัวเองกำลังจะตาย ฮึบ ไหนๆก็ไหนๆนะขอใช้ก่อนแล้วกันตอนที่ตัวเองจะตายฟังหิว เฮ้ย หวัดดีพี่ นายจ๋าทำอะไรนายจ๋าอย่าไปอยู่ตรงนั้นเลยมานี่ เทปเหรอ โอ้โหแถวนี้ ซอมบี้เยอะมาก ยาก็เยอะเช่นกัน แต่ ขอซอมบี้ธรรมดาธรรมดาหน่อยจะได้ไหมเพราะเราไม่ต้องการไอ้ซอมบี้ระเบิดนั่น เพราะมันเพราะถ้ามันมาแล้วก็คงต้องตาย อยู่ที่นี่เป็นผีเฝ้าเมือง ไม่ผิดแน่ๆไม่ผิดแน่ๆที่ตัวจะต้องตายเป็นผีเฝ้าเมืองเพราะหิวน้ำ ไฟ อือหือ skill ได้แล้ว skill ได้แล้ว ต้องหาแต่ก็ต้องหาน้ำอีกเช่นเคยน้ำอยู่ไหนครับน้ำอยู่ไหนตอนนี้กลางคืนแล้วจ้า ไม่มีน้ำเลยนะครับ มีแต่มีแต่มีแต่ไอ้แว่นกันน้ำเนี่ยแว่นดำน้ำเนี่ยโถ่เอ้ย มีไหมพวกอาหารพวกน้ำพวกอาหารปลาพวกน้ำพวกปลาหิวข้าวแล้วโว้ย อะไร มีอะไรครับ รับอาหารสักทีเถอะ โอ๊ยขอร้องละอืมตัวจะตายอยู่แล้วเสื้อผ้าตัวก็จะขาดอยู่แล้ว ฮะตบไปเพื่ออะไร ตบไปเพื่ออะไร ตบไปเพื่ออะไร เอ้ยพ่อครัวมานี่ อย่าเฝ้าร้านอ๋อตัวเองก็ตายไปแล้ว ฮึบ ย่อย เอาเป็นผ้าเดรสซิ่ง เอาไม่ใช้ซะดีๆ เอาละเดรสซิ่งมันก็มีเยอะเราก็มีเยอะแล้วนะแต่ทำไมน้ำเราไม่ค่อยได้มี หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ น้ำอยู่ใส่ น้ำอยู่ใส่ ดูสิสองขีดแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วคนกำลังหิวน้ำตายแล้วโถย มีน้ำไหมครับ มีน้ำไหมคอยหิวน้ำเหลือเกินหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว เฮ้ยไม่เป็นไรเอาดีไปใช้กินก่อนก็ได้ พอพอไอ้นั่นได้นิดหน่อยพอนั่นได้นิดนิดหน่อยหน่อย พอแก้หิวน้ำได้นิดนิดหน่อยหน่อย แต่ไม่วายต้องเจอซอมบี้ น้ำล่ะ น้ำอะไรอยู่ไหนน้ำอะไรอยู่ไหน โอ้ช็อกโกแลตห้าสิบเปอร์เซ็นต์กินก่อนแล้วกัน โอเคครับ ทำไมที่นี่มีแต่ซอมบี้ระเบิดกันแน่ปะเนี่ย เปิดโหมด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 มุมมองมุมมองบุคคลที่สาม อืมจะได้มองรอบๆสักทีว่าตรงไหนมันตรงไหนที่สามารถผ่านไปได้บ้างและตรงนี้ ทำไมการ ทำไมเองต้องมาโผล่ทุกที่เลย เฮ้ยเฮ้ย ขนาดเดินผ่าน มึงก็ยังแต่ค่าตู อืม ไปร้องในนรกซะเถอะ โอ้ย เชือกเชือกเก็บไว้ก่อน ที่แต่ตอนนี้ต้องต้องหาน้ำเพราะน้ำเราเป็นน้ำไปเป็นไซทุกอย่างที่มีทุกอย่างของเราที่มีไอ้ซอมไอ้ซอมบี้เน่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 พ่นสิ่งสกปรกพวกสิ่งสกปรกน้ำลายน้ำลาย น้ำลายเล่นน้ำลายสาธารณสุขโอ้ย โอ้ย เออ โอ้ย เองพ่นเองต้องพ่นทำไมนักหนาปะเนี่ยเปลืองเดเปลืองเดซซิ่ง อ่า สกปรกไปหมดเลย ตำรวจโอ้ชิต ไป ออกไปได้แล้ว วอกกี้ท็อกกี้สำหรับเล่น multiplayer เท่านั้นนะจ๊ะ อืม สถานีตำรวจมีอะไรใหม่ๆไหมไม่มี ทีเดี๋ยวไม่มีกันแน่บอกมาสิ อืมฮึ ทำไมรู้สึกแปลกๆไม่แปลกหรอกตอนนี้เรากำลังจะตายอยู่แล้ว ที่นี่มีปืนไหมไม่มีดรอปยากตังปะปืน เอาละ เปิดกระสุนก็ต้องเปิดกระสุนก็ต้องรู้ต้องรบกระสุนหน่อย ไม่ทันไหนนะไม่ทันไหนนะก็เป็นก็เป็นน้ำก็เหลือสองขีดแล้วจะตายเพราะหิวข้าวเนี่ยแหละโอ๊ย ไป ไป ออกไป ออกไป ไป ตูจะตายแล้วอย่ามาฆ่าตู น้ำที่นี่ ไม่มี ไม่มีน้ำครับ หิวน้ำแล้ว เอาละแล้วแต่กระป๋อง ขนมขอกินหน่อยเถอะ เอ๊ะ dressing เราก็ต้องใช้อีกแล้วสินะ ใช่ใช้อีกแล้ว คือ skill ล่ะอืมน่าจะได้มาเยอะพอสมควร และก็ต้อง up ด้วย up ไอ้กันกันหิวตายไปก่อน รถคันนี้มีน้ำมันเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆ สวัสดีซอมบี้ออกไป ออกไป ทำไมซีทำไมซอมบี้ทำไมซอมบี้แบบนี้ให้ให้แค่พันแค่ประมาณ point หนึ่ง ไม่พอกินไม่พอใช้กินไม่พอกินไม่พอใช้ เออเอ๊ะอย่ามาอย่ามา อย่ามาอย่ามา ฮึบ ซอมบี้ระเบิดตรงนั้นก็นะ เดี๋ยวปล่อยให้มันอยู่ตรงนั้นแหละ เอาหาน้ำก่อนดีกว่า โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ bandage เอาไปก่อนไม่ไง โอ้ย dressing เหลือสี่อันแล้วเพราะโดนตบไปเยอะแล้ว เสื้อผ้าเหลือประมาณเก้าสิบเอ็ด อืมหาน้ำ น้ำดำไม่มีแต่จะหิวน้ำตายอีกแล้วเหลืออีกสามเหลือสามเปอร์เซ็นต์ ไปหาร้านหมอร้านหมอนวดร้านหมอนวด ไหนวะไหนวะ ไหนวะไหนวะเฮ้ย เฮ้ยหลอนเสียงแล้ว พี่ ทำไม ทำไมพี่ต้องมาปรากฏตัวต่อหน้าผมด้วย โอ้ยแต่เข้าไปยังไงดีวะเนี่ยมันมีแต่พวกซอมบี้เวนี่ โอ้ใส่ต้องอัพนี่ไปก่อน ห้องย่องอัพย่องเบาไปก่อน บิสโตรร้านอาหาร ร้านอาหารที่ไม่ใช่ร้านอาหารร้านอาหารที่ไม่มีคนตาย โถ่เอ้ยน้ำเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วตัวตายอยู่แล้ว ฮึบ bandage ฮึบมีของกินไหมมียารักษาไหมบอดแบ็คเลือดถุงเลือดเอาไปฮิวตัวเองก่อน แล้วก็ bandage เอาไปทำเป็น dressing ทำ dressing พอดี และเรากำลังจะหิวน้ำตายอีกแล้วใช่ครับเรากำลังจะหิวน้ำตายกันอีกแล้ว ไม่มีน้ำให้เลยเหรอ มันไม่ใช่บั๊กหรอกนี่มันหิวน้ำจริงๆเลยนะ อืม บางทีเราอาจจะต้องขับรถก็ได้ ฮึบ ขับรถ โอ๊ยไปดีกว่าตู้ ขอดูทองมือแบบหน่อย เอาละไปเมืองไปไปเมืองเมืองนึงไปเมืองเมืองอีกเมืองนึงก่อนดีกว่า เพราะอะไรน่ะเหรอ หาน้ำที่เมืองนั่นก่อนดีกว่าเมืองที่เมืองที่อยู่ใกล้เมืองเมืองที่อยู่ใกล้เมืองใหญ่ๆ เมืองที่อยู่ใกล้เมืองคูเวต อาจจะมีน้ำก็ได้ ลองไปหาดูนั่นดูดีกว่า เลือดเราก็ลดเรื่อยๆเพราะเราไม่มีน้ำกิน เร็วเข้าเร็วเข้าต้องหาน้ำกินก่อนไม่งั้นเราจะตาย เขียดยังเขียด เร็วจะถึงเมืองแล้วถึงแล้วจะถึงแล้วขอโทษครับมีใครของกินบ้างครับหิวน้ำแล้วจะตายอยู่แล้ว ไอ้ซอมบี้มันเข้ามาทำไม ถุงเลือด ฉีดก่อน โอ๊ย ตบจังตบจังตบจังอืม และแล้วตัวก็ติดแล้วตัวก็ติดสภาพติดเชื้อ อ้า มีร้านหมอไหมครับ มีนั่นไหมครับอาหาร กับเชื้อกับกับยากับยาแก้ติดเชื้อ เพราะตูติดเชื้อเพราะตูหิวน้ำจะตายติดเชื้อก็จะตายอยู่แล้ว ค่าต้านทานเชื้อตัวก็ต่ำอยู่แล้วตัวจะตายอยู่แล้วทำไมการทำไมตัวต้องตายด้วย เฮ้อวสานอวสาน ไม่ได้ใช้อวสานของตู ตูไม่อยากตายตอนนี้ทำไมกันทำไมตูต้องเออตายด้วย หอมสิ โถ่เอ้ยมีน้ำให้ไหมครับไม่มีน้ำใช่ไหมมีน้ำหน่อยสิโว้ย หือ หือ เฮ้ย โถ่ย dressing ช่วยแลกแสนด้วย เพราะเราตายอยู่แล้ว ซอมบี้ตรงนี้ก็บั๊ก ขอบคุณที่ไม่บั๊ก อืมมีน้ำให้ไหมครับแล้วก็มีพวกไอ้นั่นไหมวัคซีน กันเชื้อ ที่นี่มันไม่ค่อยมีน้ำเลย ว่าไงไหมอาบัง ชาวละนอยจ๋านายจ๋าบันเอสิฟ้า ตอนนี้กำลังจะตายเพราะไม่มีน้ำกิน แถมเชื้อก็ลดแถมค่าทานต้านเชื้อก็ลด เรากำลังจะตาย เรากำลังจะตาย ดาวคำล่างชาติถ่าย กันอยู่แล้ว ซอยคอยแน่คอยกำลังจะตาย โอ้ ออกไป ออกไป ออกไปโอ้ยโอ้ย ไอ้ซอมบี้โลหนมาจากไหนวะเนี่ยออกไป ออกไป ออกไป ออกไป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  โอ้ย พันแผลก่อนตัวสั่นงิกๆๆแล้ว ตัวสั่นงิกๆๆแล้วโอ้ย เชื้อตู น้ำตู ตัวจะตายอีกแล้ว หวัดดีลง ลงไปนอนลงไปนอน มีน้ำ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  น้ำขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อย เออขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อย มีน้ำให้กินไหม มีน้ำให้กินไหม ไม่มีน้ำใช่ไหม ไม่มีน้ำใช่ไหม มีแต่ขนมปัง เน่า โอ้ย ขอกินชีสก่อน ชีสอืม ชีสช่วยเพิ่มน้ำได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นิดนึง ใช้การอาหารนั้นนิดนึง แต่ก็ไม่มาก เพราะอะไรนะเหรอตอนนี้เชื้อเรา ค่าต้านทานเชื้อเราลดเลยประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ตรงนี้พังได้ มีของอะไรซ่อนอยู่ไหม หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ทำอะไรเนี่ย โอ้โหมาตบเล่นเหรอ คงทำได้กับซอมบี้ได้ไม่มากหรอกนั่นจะต้องเอาไปเผาเป็นขยะ ปืนได้สักทีแต่เป็นปืนเล็กนะจ๊ะ ปืนได้ไม่ปืนตอนที่เรากำลังจะตายเนี่ยนะ ได้สักที ได้ปืนสักที เป็นเป็นปืนอาจจะเป็นปืนของมอดหรืออาจจะเป็นปืนอาจจะเป็นปืนของของเวิร์กช็อปหรือไม่ก็ปืนของเกมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้นะละเชื้อเรากำลังจะลดนะสิเรากำลังจะตาย เรากำลังจะตาย เราโดนตบมาเยอะแล้ว โดนตบเยอะแล้ว ฮ่า ดูหน่อยสิว่ามันใช้กระสุนอะไร กระสุนอะไรนี่ ล็อกคาลิเบอร์เรนเจอร์แมกซีนเวน มันใช้กระสุนเรนเจอร์ โอ้โหวิ่งนี่ได้แค่ auto เลยเหรอ เอิมขอโทษครับ มีน้ำไหมครับแล้วก็พวกยารักษาด้วยผมไม่ไหวแล้วผมจะตายแล้ว ไอ้ซอมบี้มึงอย่าโอ้โห ออกไปไปโอ้ย โอ้ย ไป จะตายแล้วอย่าเอาโอ้ย ลากโอ้ยแหละ หอมจริงๆ เอาละ part นี้ก็ต้องขอไว้แค่นี้ก่อนครับผมเพราะว่าอะไรนะเหรอตายแล้วผมของอีตายแล้ว แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแล้วก็เรามาต่อกับ part หน้าผม part ที่สิบก็ต่อมา part หน้าผมเพราะว่า part นี้เพราะ part นี้หาน้ำไม่เจอจริงๆครับผมแล้วก็ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆผมผมและไม่พลาดที่จะรับชมมันอย่าลืมกด Like กด Sub และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายสามครึ่งเดือนฮะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ทั้งคลิปทั้งช่องของผมด้วยนะผมเพื่อที่ทุกๆเพื่อนๆของทุกๆท่านนะผมจะได้ติดตามช่องผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจ Facebook ผมด้วยนะผมที่ไล่ที่ใต้คลิปนี้ครับผมเพื่อที่ทุกเพื่อที่ทุกๆท่านที่ติดตามในเฟซในเพจ Facebook นะผมจะได้ดูคลิปที่ผมอัปโหลดใน YouTube ตอนบ่ายสามครึ่งของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ด้วยนะฮะ สำหรับ part นี้คุณต้องบอกลากันไปก่อนนะผมสวัสดีครับแล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าผมแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนช่องผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะผมสำลีดัดสวัสดีครับจากลากันไปแล้วนะครับลาก่อย